Metroid เป็นเกมแอคชั่นผจญภัยที่พัฒนาและเผยแพร่โดย Nintendo วางจำหน่ายครั้งแรกในญี่ปุ่นสำหรับอุปกรณ์ต่อพ่วง Family Computer Disk System ในเดือนสิงหาคม พุทธศักราช 2529 อเมริกาเหนือได้รับการเผยแพร่ในเดือนสิงหาคม พุทธศักราช 2530 บน Nintendo Entertainment System ในรูปแบบตลับเกม โดยมีการเปิดตัวในยุโรปต่อในเดือนมกราคม พุทธศักราช 2531 เรื่องราวเกี่ยวกับ Samus Aran ที่ติดตามชีวิตที่เป็นปรสิตที่เรียกว่า Metroid ซึ่งถูกขโมยไปโดย Space Pirate โจรสลัดอวกาศผู้วางแผนจะจำลองและพัฒนา Metroid ให้เป็นอาวุธชีวภาพเพื่อทำลายทุกคนที่ต่อต้านพวกมัน ติดตามชมไปพร้อมกันกับ Metroid สืบค้นและทำลาย วันวานรีวิว เกมนี้ได้รับการพัฒนาโดย Nintendo Research and Development 1 หรือ Nintendo R&D 1 และระบบอัจฉริยะผลิตโดย Gunpei Yokoi กำกับโดย Satoru Okada Masao Yamamoto และ Hirokazu Tanaka ซึ่งบุกเบิกเกมจนกลายเป็นเกมประเภท Metroidvania โดยมุ่งเน้นไปที่การสำรวจและค้นหา การเพิ่มพลังที่ใช้ในการเข้าถึงพื้นที่ที่ไม่สามารถเข้าถึงได้ ตอนจบที่หลากหลายสำหรับเวลาที่ใช้ในการจบเกมทำให้เกิดเป็นชื่อที่ได้รับความนิยมในช่วงต้นๆสำหรับผู้ที่จบเกมได้เร็วที่เรียกกันว่า Speedrunning นอกจากนี้ยังได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในวิดีโอเกมแรกว่าตัวละครเอกของเรื่องเป็นผู้หญิง Metroid เป็นเกมแอคชั่นผจญภัยที่ผู้เล่นจะต้องควบคุม Samus Aran ตะลุยไปบนดาวเคราะห์ Zebes ขนาดใหญ่ที่มีพื้นที่เชื่อมต่อกันด้วยประตูและลิฟต์เพื่อตามหาและทำลายอาวุธในช่วงแรกเริ่มต้นด้วยลำแสงพลังอ่อนและมีเพียงความสามารถในการกระโดดเท่านั้นผู้เล่นต้องสำรวจพื้นที่เพื่อรวบรวมไอเทมพลังที่จะเพิ่มความสามารถพิเศษต่างๆของซามัสปรับปรุงชุดเกราะและอาวุธทำให้สามารถเข้าสู่พื้นที่ที่ก่อนหน้านี้ไม่สามารถเข้าถึงได้ในบรรดาการเพิ่มพลังที่รวมอยู่ในเกมคือ Morph Ball ซึ่งช่วยให้ซามัสม้วนตัวเป็นลูกบอลเพื่อกลิ้งเข้าไปในอุโมงค์ ระเบิดซึ่งสามารถใช้ได้เฉพาะในขณะที่อยู่ในสภาพของลูกบอลและสามารถเปิดเส้นทางที่เป็นพื้นผนังที่ซ่อนอยู่ได้และสกรูโจมตีท่าตีลังกาที่ทำลายศัตรูที่ขวางทาง นอกจากศัตรูทั่วไปแล้วซามัสยังพบกับบอส2ตัวคือคาเรสและริดเล่ซึ่งต้องเอาชนะเพื่อที่จะไปต่อศัตรูทั่วไปมักจะให้พลังงานหรือกระสุนเพิ่มเติมเมื่อถูกกำจัดผู้เล่นสามารถเพิ่มความสามารถในการบรรทุกโดยการค้นหาถังเก็บอุปกรณ์ เรื่องราวก็มีอยู่ว่าในปี 20x5 โจรสลัดอวกาศโจมตีเรือวิจัยอวกาศของสหพันธ์กาแล็กติก และยึดตัวอย่างที่เป็นสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่า Metroid ซึ่งเป็นสิ่งมีชีวิตที่เป็นกาฝากที่ค้นพบบนดาวเคราะห์ SR388 สิ่งมีชีวิตประเภทนี้อาศัยบนผิวน้ำ คอยเกาะจับกับสิ่งมีชีวิตที่ผ่านมา และดูดซับพลังงานชีวิตจนตาย โจรสลัดอวกาศวางแผนที่จะจำลอง Metroid โดยให้พวกมันสัมผัสกับรังสีเบต้าและใช้เป็นอาวุธชีวภาพเพื่อทำลายผู้ที่คิดจะต่อต้านตนทั้งหมด สหพันธ์กาแล็กติกได้ค้นพบฐานปฏิบัติการของโจรสลัดอวกาศบนดาว Zebes สหพันธ์ได้โจมตี แต่ไม่สามารถต่อกรกับโจรสลัดอวกาศได้ สหพันธ์กาแล็กติกตัดสินใจส่งนักล่าเงินรางวัลเพียงคนเดียว เพื่อเจาะเข้าไปยังฐานของโจรสลัดเพื่อทำลายมาเธอร์เบน ซึ่งเป็นสิ่งมีชีวิตทางชีวกลศาสตร์ที่ทำหน้าที่เป็นป้อมปราการของโจรสลัดอวกาศ นี้คือสาเหตุที่สหพันธ์กาแล็กติกไม่สามารถบุกเข้าไปถึงตัวฐานทัพของโจรสลัดอวกาศได้ ซามัสอาเรนถือว่าเป็นนักล่าเงินรางวัลที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ได้รับเลือกให้เข้าร่วมภารกิจ ซามัสต้องลักลอบเข้าไปบนดาว Zebes และสำรวจดาวเคราะห์ เดินทางผ่านถ้ำของดาวเคราะห์ ค้นหาและทำลาย ส่งสิ่งมีชีวิตต่างดาวที่ขวางทางไปเกิดใหม่ ซามัสต้องกำจัดรถถึง 2 ตัว ทำลาย Metroid และมาเธอร์เบน ด้วยการวางระเบิดจากนั้น ต้องหลบหนีออกมาให้จงได้ ภารกิจที่ถูกฝากไว้ในมือของสมัตอาเรน เธอจะทำภารกิจนี้ได้สำเร็จหรือไม่ ขึ้นอยู่ที่เพื่อนๆแล้วล่ะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่กับเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับเกมกับเรา วันวานรีวิว